สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ มื้อนี้ส พาโชคกับสิพาพี่พาน้องมาที่วัดดงหน้าเพื่อนครับหรือวัดปูไพนี่แหละครับ ก็พอดีมานี่ก็มาพอ คุณนามัคคทายกครับเพิ่นอยู่นี่ครับ ซึ่ง เพิ่นก็มีแนวทางฝาก FC ตลอดครับนามัคคทายกนะครับเลขเพิ่นก็ เป็นเลขติดครับ เลขติดเลขวิ่งนี่แหละครับ เพิ่นก็เคยให้มาถูกมาเกือบทุกงวดแหละครับก็ผิดหน่อยมากครับก็มีงวดวันหนึ่งหลุดว่าซั่นเพิ่นว่าครับ คันหลุดเที่ยนึงเราสิบ่หลุดอีกว่าซั่นครับจังไดก็ตามส พาโชคมาเด้อครับเด้อเดี๋ยวสิพาไปคุยกับ มัคคทายกเพิ่นครับตามส พาโชคมาครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นจังไดน้อ มัคคทายกงวดนี้เป็นจังไดได้ไปเฮาเลขเฮางวดนี้
เรื่องเลขนี้ ก็คิดออกมาแล้วคือคำนวณออกมาแล้ว
ครับ
งวดนี้
เลขคำนวณหรือเลขฝันครับ
เลขคำนวณ
เลขคำนวณ
เลขโอ้เป็น
แต่
เนาะ
เลขคำนวณนะครับเนาะ
ว่าบาดนี้มาฝันเกี่ยว
อืม
มาฝัน
เออมันเข้ากับความฝันพอดีป่ะครับ
ที่ว่า มัน พอดีคำนวณออกมาแล้วก็เลยเอาไปซื้อลองเบิ่งซื้อลอตเตอรี่เนาะ
ค่ะ
ซื้อลอตเตอรี่มาแล้วเนี่ยก็ขึ้นตกก็ขึ้นมา เลยมาฝันว่า อีกานี่บินลอดงามขา
อืม
ลอดงามขา มันห้องมาหาหอดเสื้อขามันห้องกา มันก็บินไปผ่านไปหัวสุกอยู่ก้อนอิฐ
ค่ะ
ก็เลยจับมาจับอีกามา จับอีกามาก็เลย มาเผาถงยางเลยถิ่มอีกาลงใส่ถงยางแล้วก็เลยเหยียบเอาถงยางตัวนึงคุ้มทั้งเทิงไว้
ค่ะ
ให้ไฟไหม้อีกาก็เลยตีนเหยียบรัดไว้บ่ให้มันบืนไปได้
ค่ะ
พอดีก็ลองตีนเหยียบอีกาอยู่ในอีกานี่ ถึงไฟไหม้แล้วพอดีก็หอกแล่นมาเขาในกองไฟน้ำกันก็เลยเหยียบทั้งนี้รัดไว้อีกเหยียบทั้งอย่างรัดไว้
มีกระรอกอีก
แม่นก็เลยตายทั้งคู่
อืม
อยู่มางามขานี่คือตายทั้งคู่
ค่ะ
นี่คือความฝัน
ฟันแปลกเนาะจ้ะเนาะ
แม่นฝันแปลกอยู่แต่ว่าไปซื้อลอตเตอรี่มาแล้วก็ซื้อมาสองใบก็คือ ซื้อ19
อุ้ย
หนึ่งเก้า
ข่อยลืมกดวิดีโอข่อย
19
ซื้อ 19ที่ครับ
เนาะ ซื้อ 19แล้วก็ตัวอื่นก็คือ9889เท่านี้แหละซื้อมา4ใบในมือนั่น
ค่ะ
โอ้ซื้อมาที่
แต่ซื้อ 19ใน2ใบ
19 2ใบ
แม่นก็เลยมาฝันว่าจังสี่ละฝันว่าอีกาบินรอดงามขา
อืม
แล้วก็บินไปหัวซุกอยู่ก้อนอิฐก็เลยจับมาเผานี่แหละ
ค่ะ
อืมแล้วว่ามีกระรอกมาอีกสิครับ
ก็รอกแล่นมาเขากองไฟน้ำกันก็เลยเหยียบรัดไปเลยก็เลยตายน้ำกันทั้งสองตัว
อืม เอ้าบ่แม่นถูกแล้วพ่อ
ก็ยังว่าคิดว่าเก้านี่ต้องมาลางแท้
ค่ะ
เก้านี่มาลาง
เหยียบไว้แล้วเนาะ
เหยียบไปแล้วคือไปใส่บ่ได้ตายทั้งคู่แล้วนะ
อืม
แล้วก็มันบ่เคยเห็นกามาบินรอดงามขาจักเทียเกิดมีคนมา
ค่ะ
ก็เลยว่าอ้าวกายังไงมาบินต่ำกระโดดมารอดงามขาคนมาสั่นได้ว่าอยู่เด้
ค่ะ
คือฝันแปลกโพดเนาะ
ก็เลย ก็ฝันแปลกโพดเด้ เอ๊ะบ่เคยเห็นแต่เทียบากาสิมาบินต่ำปานนี้
อืมอืมอืม
มาหอดเสียงามขาในห้องก้าแล้วก็ไปก็หัวซุบก้อนอิฐ
อืม
หัวซุบร่องอิฐไว้ก็เลยจับมาเผา
อืม อืม
นี่คือความฝันเนาะ
อืมความฝัน
แต่ว่าพ่อมั่นใจว่าจ้ะมั่นใจเลขที่ซื้อไว้นั่น
ครับ
ก็ย้อนว่ามักนี่แหละคือว่าคำนวณออกมาแล้วนี่แหละ
ค่ะ
คำนวณออกมาแล้วก็เลยว่ามันมีตัวนี้อยู่นี่ตัวนี้อยู่นี่ ก็เลย
ได้ตัวใดแน่ค่ะที่คำนวณ
เดี๋ยวเอากระดาษมาที่เขียนใส่เพราะว่ามันตัวคำนวณนี่ก็คือมันจะมี
มันเข้ากับเลขคำนวณพอดีบ่ครับ
มันเลยคิดว่าเขาก็เรียกคำนวณพอดีแต่ว่าสิบ่มานำกันเด้ คันมันคำนวณนี่ก็คือว่าได้หนึ่งเนาะ
ค่ะ
หลักสิบได้นี่เด้อตัว
หลัก
หลัก
หนึ่ง
หนึ่งเป็นหลัก
สิบ
หลักสิบ
สิบ แล้วเก้า หลักหน่วย
หนึ่งหลักสิบ
เก้าหลักหน่วย
แมน ถ้าหากว่ามานับกันคือต้องเป็นหนึ่งเก้าบนก็สร้างล่างก็ตามคันมานับกันเนาะคันบ่มานับกันนี่หนึ่งนี่จะเป็นหลักสิบตลอด
จ้า
จะอยู่หลักสิบ
โอ้ถ้าว่ามานำกันหนึ่งสิอยู่หลักสิบตลอด
อยู่หลักสิบมันจะมีจักตัว จะเป็น18 16 15 12 13
เท่านี้แม่นบ่ครับ
มีเท่านี้นี่คืออยู่หลักสิบเนาะ
โอ้หนึ่งเป็นหลัก
แล้ว เลขในเก้านี่ ฝันเห็นอีกามาบินรอดงามขานี่เก้านี่มาต้องมาลางเก้านี่ต้องมาลาง เก้าขันเก้ามาลางสีมากับตัวไหนนั่นก็คือ9 8 9 6 9 5 9 3 9 2คือตัวนี้แหละ นี่คือคำนวณออกมาแล้ว
ค่ะ
มันจะอยู่ลักษณะนี้เนาะ
ค่ะ
จะอยู่ลักษณะนี้
อืม 8 9
ครับ
6 9 5 9 3 9 2 9
ครับ
โอ้นี่เขาคำนวณออกมาแล้วมัน
ค่ะ
ครับที่คำนวณออกมาแล้วนะครับมันจะมีสองหลัก
สิมีอยู่สองหลักเนาะครับ มีหนึ่งกับเก้าเนาะหลักมันเนาะครับ
ครับถ้าหากมันมากก็คือมานำกันหนึ่งเก้ากันมันบ่มานำกันมันจะไปคู่กันกับตัวนี้กับตัวนี้ตัวนี้คู่กับตัวนี้มันจะไปอย่างนี้นะครับ
ถ้ามาน้ำกันสิเป็นหนึ่งเก้าทันทีเลยมั้งครับ
เป็นหนึ่งเก้าทันที่ล่างก็สร้างบนก็ตามกันมาคู่กันนะ
ครับ
มันสิมาสิคือมันได้หลักละตัว หลักละตัวเท่านั้น
ครับ มี 18 16
แล้ว พอมักคทายก มักตัวใดที่สุดค่ะในนี่เน้นตัวใดค่ะ
เน้นตัวใดจ้า
อันที่เน้นนี่เนาะที่มัก
เดี๋ยวเอาปากกาแดงก็ได้ค่ะปากกาแดงให้เราเนี่ยให้เราวงกลมให้
ถ้าอยู่ตัวบนนี่จะมักตัวนี้เนาะ
แต่บนสิมัก18บ่ครับ
18 16
18 16
15
15
12
ถ้ามาบนมันเอาไป
12
ถ้ามาบน
ค่ะ
จะมีสี่ตัวถ้าหากว่ามาลางบาดนี้มาลางนี่69 59 29ตัวนี้ ก็บ่ถึงก็มักแต่ก็เป็นตัวร่องไว้นี่จะมีตัวร่องอยู่3 2ตัว นี่คือ มักแต่แท้คือ9 6 6 9 5 9 2 9นี่คือลางแต่ว่ามั่นใจว่าเก้านี่ต้องมาลางแท้งวดนี้เนาะเพราะว่าบินกามันบินต่ำ
โอ้
ค่ะ
บินต่ำครับงวดนี้
ค่ะค่ะ
บ่เคยฝันจังซี่จักเทีย
อืม ค่ะ
แต่ว่า คุณน้ามัคคทายกนี่ซื้อแล้วคือ19มันบ่ครับ
ครับผมซื้อไว้แล้ว192ใบนี่ครับผมมาฝันจังซี่แหละ
ซื้อลอตเตอรี่ไว้
ผมมาซื้อไว้ผมซื้อไว้2ใบแล้วก็ไปซื้อ89เนี่ยละใบ
สองใบ
19กับ89เนาะครับ
89แม่น
คือมี
ซื้อ
89
วงเล็บ
ไว้แล้ว
กับ8
คือมีวงเล็บสีแดงไว้แล้วครับนะ
ครับวงเล็บสีแดงคือตัวมักตัวเด่น
ตัวเด่น
ตัวเด่นเล่า
นะครับ ตัวก็มักครับ
ตัวเด่น
จ้ะ
อยู่นี่
ถัดมามันสิมาแบบนี้แม่นบ่
ครับ แต่มาตรงมาแบบนี้
แต่งวดบางนึงมันหลุดเนาะครับ
ครับเมื่อตรงนี้มันหลุดนะ
แต่ว่างวดนี้คิดว่ามา
มาแท้ครับเข้านี่มาล่างแท้
เราว่าคันรุดเที่ยนึงแล้วงวด
คันรู้เท่านึงแล้วต้องเข้าครับมันจะเป็นน้ำฟัน
มันสิเข้า ได้ยินเราเว้าแบบนี้
ธรรมดาแล้วมันสิหลุดปีละจักเที่ยครับ
ครับสองเทีย
ปีละสองเที่ย
ลดแล้วเท่านึง
สองเทีย มันหลุดไปแล้วเท่านึงเป็นมัน
ค่ะ
รุดงวดที่ผ่านมาบ่ครับ
แม่นมันหลุดมาผ่านมาเนาะ
แม่นอยู่ค่ะ
มัน ก็โดดแล้วตั้งแต่มานี่
พอโชว์มาทางกล่องเนี่ยจ้ะ เนื้อลักเนื้ออันเนื่องนี่บนเนาะจ้ะ
ครับ
บน ล่าง
เออครับ
เป็นแบนออกครับ
หนึ่งแปด
แบนๆครับมันกลมมันเดียวบ่เห็น
หนึ่งแปดหนึ่งหกหนึ่งห้า
เออ
หนึ่งสอง
สวย18 16 15 12 13นะครับเด้อหลักหนึ่งครับหลักเก้าก็มีอยู่89 69 59 39 29ครับ
29ค่ะ39คนเวียนมาอยู่
เออเออนุ่ง
แต่ว่าถ้ามันมาน้ำกันมันสิเป็นบ่ว่าบนว่าล่างมันสิเป็น19ทันทีว่าสั่นเพิ่นว่าครับอันนี้คือ
สอง
ครับ
คุณนามัคทายกละวาด้วยครับ
ครับอัน นี้คือเด่นแต่ละหลัก ถ้ามานำกัน
ค่ะ
นะชัดเจนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ ชัดเจนแล้วค่ะ หลัก หนึ่งเนาะค่ะ
ครับ
บนนะคะตัวเด่นของพ่อเรา18
ครับ
16 15 12 13นี่เป็นตัวรอง ส่วนสองตัวล่าง89 69 59 39 29ตัวเด่นก็มี69 59 29นี่เป็นสองตัวล่างเด้อค่ะ
ครับถ้ามันมาคู่กันนะมันจะคู่ 19ตัวเดียวนี่นะครับ
เราบอ
ครับ
ถ้ามาคู่กันนะ
กว่า
19นี่คือพ่อมัคทายกมักที่สุดแมันบ่ครับ
ครับคือมันออกมาได้อย่างที่ก็เลยได้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เลย
มาคู่กันขึ้น 19
ฮะ
ถ้ามาคู่กันสิเป็นอย่างอื่นไปว่าใดว่าล่างหรือบน
ครับ
1กับ 9
สิเป็น
ครับ
ขันมา
19
ครับเพราะว่าหลักหน่วยมันได้เก้า
น้ำกัน
ครับ
ค่ะ
หลักสิบมันได้หนึ่งมันจะมีอย่างละตัวเท่านี้ครับ
หลักหน่วยเก้าหลักสิบหนึ่ง
หน่วยสิบ
คันเอาใส่กัน
หลักหน่วยได้เก้า หลักสิบได้หนึ่ง
ซื้อแบบบ่ได้กลับเลยเนาะค่ะ 19เลยเนาะค่ะ
ครับครับ ครับ
ถ้ามาน้ำกันเป็น19ท่านที่ครับพี่น้องว่าบนว่าล่างว่าสั่น
ครับ
คุณนามัคคทายกเพิ่นว่าครับเอา
แต่เพิ่นมั่นใจล่าง
ครับเล่ามั่นใจแล้วครับ
เพิ่นก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วครับ 19กับ 89 มั่นใจสองตัวนี้
ครับครับ ครับ19กับ 89ผมซื้อไว้แล้วครับ ครับได้ไปซื้อไว้แล้ว
ครับ
นะกลัวมันจะซื้อบ่ได้กลัวที่เบิดก่อนก็เลยรีบไปซื้อก่อนซื้อมากก็เลยมาฝันจังซี่แหละ
ครับ
โอ้
ครับ
ครับ
ฝันดี
แล้วคืนที่สองมากก็ฝันว่าได้ไปกินเลี้ยงกับเขาอีกเด้เขาก็ให้ถุง
โอ้ครับ
ยกขึ้นนะคะ
มาให้ถุงจักมันถุงหยังสองถุงเลยพายมาบ้าน
ครับ
พายมาบ้านจนเหลียวหาทางบ่เห็นหมดละมันถุงใหญ่เขาให้สองถุงแบกมาทั้งพายมา
โอ้ทั้งได้กิน
ทั้งแบกทั้งขังนึงนี่แต่แรกทั้งแบกเอา
ทั้งได้กินทั้งเพิ่นใส่ถุงให้
แม่นไปกินอิ่มแล้วเขาให้ถุงมาสองถุง
โอ้แสดงว่ามันอยู่เหรอล่ะคัน
โอ้แสดงว่า
ก็เลยย่างมาบ้านย่างมาพร้อมถึงบ้านเลยหุ่มยาก่อน
แสดง
แล้ว
อืม
ว่ามาแล้ว 19
อ้าว
พ่อสอนความฝันนะสู่เพิ่นผู้มาทีหลังฟังนะจ๊ะเพิ่น
แต่เขา
ฝันว่าจังไดก็
บ่ท่าน
บ่ทันอย่างนี้นะกันเบิดบ่
ครับ บ่ครับ
บ่ค่ะ
บ่จ้า
ผมก็มาครับ
นี่เพิ่นหอตมา
โอ้ คือความฝันที่แรกเนาะผมไปซื้อลอตเตอรี่มาแล้วนี่สองหางโอ้ย19นี่สองใบ
ครับ
แล้วก็89นี่อีกใบหนึ่ง89กับ8ผมซื้อไว้ใบหนึ่ง
ครับ
ครับ
ยังละใบแล้วก็เลย มาตกกลางคืนมา ฝันมาไปกินเลี้ยงน้ำเขาเริ่มแรกมันไปกินเลี้ยงอยู่ทั้งศาลาปรากฏว่าอยู่โรงเรียนนี่แหละคือมันไงมันกว้างซะเหลือเกิน
ครับ
ค่ะ
ไปกินน้ำเขาเจ้าอิ่มแล้วก็เริ่มไปตารางโรงเรียน มันจะเป็นโรงเรียนละมันเน่ามันไง ไปยืนอยู่ตารางอีกาแล้วบินผ่านขามา
ค่ะ
อืม
ห้องกาผ่านขาไปแล้วเลยไปหัวสูงอยู่ก้อนอิฐ
อืม
แล้วยางไปจับเอากาอยู่ไหนมาบินผ่านขาคนต่ำแต่ว่าท่านเลยไปจับมาเลยมาขีดกับไฟใส่ถุงยาง เลยถิ่มกาต้องใส่ไฟเพราะว่าหัวสุกก้อนอิฐมันเน่าแล้วนะ
ครับ
มันไปว่าได้แล้วมาถิ่มใส่ถุงยาง จูดถุงยางไฟลุกแล้ว
พ่อกาอยู่แล้วตัวนี้
แล้วถิ่มกาลงใส่ถุงยางปุ๊บก็เลยเอาถุงยางตัวนั้นมาครอบไปอีกนี่เลยเหยียบส่วนนั้นเหยียบส่วนนี้ไว้พร้อม
โอ้อยู่คักแล้ว
บาดนี้พอดีกาไฟใหม่ส่วนนี้มันเลิศแล้ว ก็ฮอกเจ้าแลนมาจังไดมาสวมเข้าไปอีกเอ้ามึงมาอีกบอกก็เหยียบรัดไว้อีกตายทั้งสองตัว
โอ้
เทิงกาหอกเทิงกา
งานอยู่งามขานี่
เข่าเทั้งบนเทั้งล่างบ้าน
งานก็เลยว่า
ฝันเป็นเรื่องเป็นเล่า
เอ๊ะนี่อย่างคือบ่เคยฝันเห็นกาจักเทียนี่แหละครั้งแรกเกิดเป็นคนมากาเนี่ยมาบิดรอดงามขาตำแท้เลย
ครับฝันแปลกแล้วก็เขาอยู่เขาละเลขเข้าเนาะเอาก็ขอบคุณ
งาน เอา จังว่าให้ขอสมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อ
หลายๆเด้อครับเด้อมื้อนี้ครับ
เอาโชว์อีกที่นะครับโชว์ตัวเลขนะครับผม
คุณพ่อคุณแม่เอ้ย
ครับขอเวลาจัก
ครับครับครับ
2-3 นาที เอานี่แหละครับสำหรับความมกทายกแล้ว
นี่แหละครับท่านผู้ชมก็คือตัวเลขของ พ่อมัคคทายกเพิ่นกา ให้แนวทางมาอย่างสิล่ะครับก็คือเน้นๆเพิ่นบอกว่า ถ้าหนึ่งกับเก้ามานํกันนี่ครับบ่ว่าสิเป็นบนหรือล่างก็คือ19ตัวเดียวครับเอาจังไดพี่น้องก็ไปวิเคราะห์เบิ่งเด้อครับเด้อผิดถูกก็อย่าว่ากันครับ การลงทุนมีความเสี่ยงครับพี่น้องครับ ถูกใจก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ